รายการหมูเห็ดเป็ดไก่ วันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆอีกแล้ว นั่นคือ หมูย่างดาวพระศุกร์ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังนี้ เนื้อหมู แตงโม แครอทหั่นเป็นแว่นๆ พริกขี้หนู น้ำพริกเผา สมองลิง และผักชี ขั้นตอนการทำและวิธีการทำ ตักน้ำใส่หม้อให้เต็ม และต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือด ใส่สมองลิงลงไปในหม้อ ปิดฝาต้มไว้ 30 นาที นำเนื้อหมูไปหมักพริกขี้หนู และน้ำพริกเผาให้เข้ากัน ตั้งกระทะใช้ไฟแรง เมื่อกระทะร้อนจัดใส่เนื้อหมูหมักพริกลงไป ทอดประมาณ 8 นาที กลับด้านเนื้อหมูทอดอีก 8 นาที นำเนื้อหมูขึ้นใส่จาน ครบเวลา 30 นาทีแล้ว นำสมองลิงขึ้นจากหม้อ แล้วนำมาวางบนเนื้อหมู ตกแต่งด้วยแครอทและผักชี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเมนูง่ายๆสุดอร่อย หมูย่างดาวพระศุกร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ หมูเห็ดเป็ดไก่ สวัสดีครับ